วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดคงคาราม คลองตะขด โพธาราม ราชบุรี เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยบรรพบุรุษของชาวมอญ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง เดิมชื่อว่าวัดกลาง เป็นวัดที่รัชกาลที่ 4ให้ความเคารพนับถือ จุดเด่นก็จะเป็นตัวอุโบสถและก็ภายในอุโบสถที่มีจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งหาดูได้ยาก และภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายพอกทับด้วยปูนปั้น ประทับนั่งแสดงปางมารวิชัย อีกหนึ่งสถานที่ที่ควรค่าแก่การรักษาไว้ หากมีโอกาสหรือผ่านมาทางนี้ก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ วัดคงคาราม ตำบลคลองตะขด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี